ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดๆครับ
ลุงครับ เห็นแฟนผมผ่านมาแถวนี้บ้างไหมครับ
น้องออยนั่นเหรอ ลุงจะไปเห็นได้ยังไงอะ
เขาหายไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
ฮะ แล้วนี่ เอ็งหาทั่วบ้านหรือยัง
หาแล้วครับลุง แต่เมื่อวันก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะแวะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านลุงอะ ผมทำงานมาเหนื่อยๆก็เผลอหลับไปอะ ตื่นมาเนี่ยแฟนผมไม่อยู่แล้วอะ ข้อความก็ไม่ตอบ
โอ้ยเมื่อคืนลุงอะปิดร้านเร็วไม่เจอหรอก
คุณคะ ฉันขอดูรูปแฟนคุณหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ นี่ครับ
นี่มัน คนที่มากินก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานนี่
คุณเห็นด้วยเหรอครับ
ค่ะ แต่ว่าฉันกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก่อนเขา ฉันก็เลยไม่เห็นว่าเขาไปไหนต่อ
เอ้าลุงไหนบอกว่าลุงไม่เห็นไงแล้วที่น้องคนนี้พูดคืออะไรอ่ะ
โอ้ยลุงอะแก่แล้วมันก็หลงหลงลืมลืมเอ็งจะเอาอะไรกับคนแก่วะ
ลุงต่อไปพูดอะไรคิดหน่อยดิ งั้น เอาก๋วยเตี๋ยวถุงนึงครับ
อะไร แฟนหายยังจะกินลงอีกเหรอ
อ้าวลุงแฟนหายนะครับไม่ได้ตาย แล้วสรุปจะขายไหมเนี่ย
ขาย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 
โอ้ยคุณหายไปไหนมาผมหาคุณตั้งนานเนี่ย
แล้วเจอไหม
เจออะไรอ่ะคุณก็นั่งอยู่ตรงหน้าผมนี่ไง ออย คุณไปทำอะไรมาเนี่ย ทำไมตัวเหม็นจังอะ
เหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ
เหมือน กลิ่นศพเลยอะ
บาสเคยได้กลิ่นศพเหรอ
จะบ้าเหรอบาสจะเคยได้กลิ่นได้ยังไง
หนาว บาสหนาวไหม
บาสไม่ได้เปิดแอร์นะออย นี่ ออยไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย
หรองั้นออยไปอาบน้ำก่อนนะ
ลุงครับผมเจอแฟนผมแล้วนะครับ
ฮะ
งั้นเอาก๋วยเตี๋ยว2 ชามครับ
เอ็งจะกินหมดเหรอสองชามคนเดียว
คนเดียวเลยครับผมก็เกลียดแฟนผมสิ
แฟน
แฟนผมก็ยืนอยู่ข้างๆไงครับ
ได้ถ้างั้นเดี๋ยวเอ็งไปนั่งรอที่โต๊ะก่อนนะเดี๋ยวข้ามา
ครับ
เอาไงดีวะ เฮ้ย
เป็นอะไรไหมครับลุง
อย่ามาหลอกมาหลอนกูเลยปล่อยกูไปเถอะเดี๋ยวกูจะทำบุญไปให้
นี่ ลุงหมายความว่าไงครับ
ก็แฟนแกมันตายแล้ววันก่อนอะลุงเห็นมันตายที่ริมน้ำน่ะ
ไม่จริงอ่ะลุงโกหกแล้วเมื่อวานทำไมลุงไม่บอกผมอ่ะ
ก็ลุงกลัวโดนจับดิตรงนั้นอะกล้องวงจรปิดก็ไม่มีแล้วก็พยานก็ไม่มีด้วย
ออย ผมไม่ต้องหาตัวฆาตกรให้ได้